การเป็นขึ้นจากความตายของร่างกาย 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 35 แต่จะมีคนถามว่า คนตายถูกทำให้เป็นขึ้นมาอย่างไร และพวกเขาจะมาด้วยร่างกายแบบไหน คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ การเป็นขึ้นจากความตายของร่างกาย เป็นหลักคำสอนสำคัญอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์ สิ่งนี้หมายถึงการที่พระเจ้าทรงกระทำให้ร่างกายเป็นขึ้นจากความตาย และกลับรวมตัวใหม่เข้ากับจิตและวิญญาณของคนนั้น ซึ่งถูกแยกออกไปในระหว่างช่วงเวลากึ่งกลางระหว่างความตายและการเป็นขึ้น 1. พระคริสตธรรมคัมภีร์เปิดเผยเหตุผลอย่างน้อย 3 ประการว่าทำไมจึงจำเป็นต้องมีการเป็นขึ้นจากความตายของร่างกาย 1.1 ร่างกายเป็นส่วนสำคัญในลักษณะการเป็นบุคคลโดยรวมของมนุษย์ มนุษย์จะไม่สมบูรณ์ถ้าปราศจากร่างกาย ดังนั้นการทรงไถ่ของพระคริสต์จึงครอบคลุมทั้งบุคคลซึ่งรวมถึงร่างกายด้วย 1.2 ร่างกายเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเป็นขึ้นจากความตายในอนาคต ร่างกายนี้จะเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่ง 1.3 เพื่อทำลายผลแห่งบาปในทุกระดับ ศัตรูตัวสุดท้ายของมนุษย์จะต้องถูกปราบให้พ่ายแพ้ไปโดยการเป็นขึ้นจากความตาย 2. ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ สอนเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของร่างกายในอนาคต 3. การเป็นขึ้นจากความตายฝ่ายร่างกายของเราได้รับการค้ำประกันโดยข้อเท็จจริงแห่งการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์ 4. โดยทั่วไป ร่างกายที่เป็นขึ้นจากความตายของผู้เชื่อจะเป็นเหมือนกับพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นขึ้น ในทางเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น ร่างกายที่เป็นขึ้นจะเป็นร่างกายที่มีความต่อเนื่องและลักษณะเฉพาะตัวเหมือนอย่างร่างกายของชีวิตในโลกนี้ ดังนั้นจึงสามารถจดจำได้ ร่างกายที่เปลี่ยนไปเป็นกายสวรรค์อันเหมาะสมสำหรับฟ้าสวรรค์ใหม่และโลกใหม่ ร่างกายที่ไม่เสื่อมสลาย ไม่เปื่อยเน่า และไม่ตาย ร่างกายที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี เหมือนพระกายของพระคริสต์ ร่างกายอันทรงพลานุภาพ ไม่อยู่ภายใต้โรคภัยไข้เจ็บและความอ่อนแออีก กายวิญญาณไม่ถูกผูกมัดโดยกฎธรรมชาติ ร่างกายที่สามารถกินและดื่มได้ 5. เมื่อผู้เชื่อได้รับร่างกายใหม่ พวกเขาก็สวมสภาพที่ไม่เสื่อมสลาย พระคัมภีร์บ่งบอกวัตถุประสงค์ 3 ประการสำหรับสิ่งนี้ คือ 5.1 เพื่อบรรดาผู้เชื่อจะเป็นเหมือนมนุษย์ที่พระเจ้าทรงประสงค์ไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างโลก 5.2 เพื่อบรรดาผู้เชื่อจะรู้จักพระเจ้าในลักษณะที่พระองค์ทรงประสงค์ให้พวกเขาได้รู้จักอย่างเต็มบริบูรณ์ 5.3 เพื่อพระเจ้าจะทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อบรรดาบุตรของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา 6. บรรดาผู้ซื่อสัตย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาเพื่อรับคนของพระองค์ไป จะได้รับการเปลี่ยนแปลงร่างกาย เช่นเดียวกับผู้ที่ตายแล้วในพระคริสต์ก่อนวันแห่งการเป็นขึ้นจากความตาย พวกเขาจะได้รับกายใหม่ เหมือนกับร่างกายของผู้ที่ตายแล้วและเป็นขึ้นจากความตายได้รับในเวลานั้น พวกเขาจะไม่ต้องพบกับความตายฝ่ายร่างกาย 7. พระเยซูตรัสถึงการเป็นขึ้นจากความตายสู่ชีวิตสำหรับผู้เชื่อ และการเป็นขึ้นจากความตายสู่การพิพากษาสำหรับคนชั่ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำอธิบายของการเป็นขึ้นจากความตายของร่างกายนะครับ สำหรับ EP ถัดไปจะเป็นบทความอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ